เฮ้ยมาดิ มาไม่ได้อะ ว่ามันไม่เห็นเรา เฮ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็น เอ้าตีไม่ได้เพื่อน เฮ้ย เอาเฮ้ย สุดยอด ตีตาย แต่เอ้า อ๋อ เมื่อกี้นึกว่ายายแมงมุมครับ เอ้ย เดี๋ยว เราอาหารก็จะหมดแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปกินอาหารกันก่อนครับ ลงมากินอาหารกันก่อน อาหารนี้วะ เฮ้ย อาหาร ไม่มี อาหารไม่มี อาหารเกลี้ยงตับเลยเฮ้ยเดี๋ยว หยิบให้เห็นกดไม่ได้เอากระดูกสเกลตันก็ไม่มี พาโถเอ้ย เก็บไว้ เราจะไปล่า สัตว์กัน เพื่อเอาอาหารเจ้ากระต่าย เจ้ายังไม่โตพอที่จะเป็นเหยื่อสำหรับข้า ข้าจะยังไม่ฆ่าเจ้า ข้าจะปล่อยให้เจ้าโตก่อน
ใครวะเนี่ยเชอรี่เหรอ อ๋อคนขายเชียร์
เดี๋ยวเราก็จะโอ้ยมันตัวเล็กอีกแล้ว
คนขาย
เราวิ่งตามเลยไม่ทันแล้วครับถ้าเป็นอย่างนี้ เจ้าเป็นกระต่ายเนี่ยยิ่งตามเฮ้ยเดี๋ยว อีกแล้วเหรอฮะ แล้วกูจะวิ่งหนีมันทันไหมทีเนี้ย ไม่ทำไมไม่ระเบิดวะ เฮ้ยจะพึ่งโอ้โห creeper พี่คีป ตาย เกือบไปครับเมื่อกี้แต่เมื่อกี้มันก็แปลกครับที่เราไปใกล้ๆขนาด มันก็ยังไม่ทำการที่จะระเบิดเลย ไม่มีสัตว์สักตัวเอ้ยเจอแล้วครับสัตว์อันโอชะของเรา อาหารอันโอชะของเรา มันก็คือ หมูครับ อุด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 โอ้เจ็บครับ อย่าพึ่งนี้เจ้าหมูอย่าพึ่งนี้ คือแหลกมากเลยเมื่อกี้ นี่แหลกอีกแล้ว ได้ไหม ได้โอ้โหได้3เป็นอะไรที่เจ๋งมาก ไม่กดไม่ได้อ้าว เราจะหาอีกสักตัวไหม เจอม้าโอ้ยฝนตก ฝนตกเป็นอะไรที่ไม่ชอบเพราะว่ามันแหลก มันจะทำให้เครื่องแหลก เอาว่าไงกลับไหมกลับดิเฮ้ย
อืม
เจอแล้ว ขอสัก3นะ ขอสัก3เจ้าหมูน้อย เอ้ย นี่ โอ้โหได้แค่เดียวก็เอา กลับก็ได้ เหลือ2แล้วเหรออาหารเหลือ2เราต้องรีบกลับให้ทันครับ จะรีบขนาดไหนมันก็ช้าได้ค่ะเหลือไว้แค่นี้แหละ โอ้ยถ้าเราอาหารหมดอีกก็ ชิบหาย หัวใจมันก็จะลด ซึ่งจะลดเร็วหรือจะลดช้าผมก็ยังไม่รู้ อุ้ยฝนเอ้ยอย่าตกดิเมื่อไหร่จะค่ำ จะได้นอน ฝนจะได้หยุดตก อุ้ยแหลกแหลกเมื่อกี้แหลก โอ้โหโคตรแหลกเลยครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ เห็นได้อย่างชัดเจนครับ เห็นได้อย่างชัดเจนครับว่าแหลกขนาดไหนครับตอนนี้ อ้าวอาหารโอชาอีกหนึ่งอย่างนะครับ เอ๊ะ เผื่อเพื่อนเราจะมาเล่นด้วยอีกคนหนึ่ง เราจะเอาขวดมัน เก็บไว้ก่อนได้เท่าไหร่ ไม่ใช่ช่างมัน ดูแต่ว่าตอนนี้มึงต้องตาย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 เยี่ยม เยี่ยมเยี่ยม
ให้กูเบี้ยได้ไหม ฮะ
เยี่ยมเยี่ยม อ้าวเฮ้ย พอไปถึงในนี้ไม่แหลกครับเพราะว่าไม่มีฝน อ้าวในเก็บได้สองอ้าวเฮ้ยข้าหมูเมื่อกี้มันก็ได้ถึง3เลยว่ะโอ้ แสดงว่าตาผมบอดเอง อ้าวเสร็จไปสัก2นะ โอ้โหเอาอะไรเก็บดี gunpowder เก็บ เก็บเก็บโอ้คนแหลกเลย ทำไมมันแหลกเลยอย่างนี้ มันแหลกอะไรอย่างนี้หนอ
กูหาโหลด Lucky Patcher มาดีกว่า
สองได้สอง
เนี่ยคนนั้นอยากโหลดว่ะ
ได้สองเราก็จะกิน
เนี่ยดูดิ ที่โฆษณา
สองก็จะกินเอายังไม่พอยังไม่พอเอาอีกสักหนึ่งนะอีกสักหนึ่ง อ่ะครับพอมีหิวแล้ว พอประทังชีวิตได้ครับในคืนนี้ นะครับแต่ผมก็แปลกนะครับผมเล่นคนเดียวมันไม่สามารถครับ1 2 3เห็นไหมครับเพิ่งแต่ก่อนผมก็เล่นกับ เพื่อนครับเล่นกับน้องครับแต่ว่า คลิปนั้นผมอัดแล้วมันผมก็ จะอัปโหลดลง YouTube ครับแต่ว่ามันยังไง พอกดจุดปุ๊บ มันก็หายครับคลิปมันก็หายเลย ซึ่งก็เลยอดลงครับ ซึ่งเป็นอะไรที่น่าเสียดายมาก เราก็จะมาคราฟ pickaxe หินกัน เราจะ craft ไหม ครับเผื่อมีเพื่อนมาเล่นอีก แล้วเราก็จะเอาไปวางเฮ้ย ทางไหนทางนี้ เฮ้ยเราจะอยู่ในถ้ำกันดีไหมเอ่ย จะแบบว่านอนอยู่ในถ้ำแบบ ทำอะไรทำอยู่ในถ้ำลืม ตรงนี้มันมีทางไปอยู่ครับซึ่งเรายังไม่ไปสำรวจ นี่เกาะก็ยังไม่มีใส่ ไปตามน้ำเลยกันจะได้ไม่เจ็บ โอ้โหก็เจ็บเหมือนเดิม ตัดสินใจถูกครับที่ลงมาครับเจอเลยโอ้โห ไม่ถูกเลยลงมาทางตัน ที่เห็นมีไฟที่ผมยังไม่มาสำรวจครับเพื่อนว่าเพื่อนผม มันมาสำรวจน้องผมเองมันลงมาสำรวจก่อนผมครับ แล้วก็จะแลกกลับไปขึ้นไป รู้สึกเหมือนอันนี้มันก็จะไม่ลึกนะครับมันก็จะสุดแค่นี้แหละ น่าจะมีเหมืองต่อเนาะ เราจะเอาฐานให้หมดครับ ทุกอย่างตอนนี้หายากมาก แม้กระทั่งอาหาร คลิปนี้ผมก็จะอัดได้ไม่ยาวครับประมาณ15 นาทีอ่ะผมก็จะหยุดละ เพราะว่าข้าวก็ยังไม่กิน เดี๋ยวต้องไปกินข้าวอีกอาจจะไปถึง10 นาทีก็ได้ครับบางที ขึ้น บล็อก เก็บมันถือ ฮะ นะครับเมื่อสักครู่นี้ก็ต้องขอประทานอภัยด้วยครับเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ แม่เรียกครับผมก็เลยต้องมาเอ้ยโอ้โห ก็ต้องตัดคลิปไปทำธุระส่วนตัวแป๊บนึง เมื่อเราก็เห็นเหมืองตรงนี้อีกครับเห็นไหมครับช่องนี้ครับ ซึ่งเราก็จะลองไปสำรวจดูเอ้ยโอ้ยอย่าตกนะ ยังได้อยู่เฮ้ยโอ้โห มีไฟไหม มีฐานเยี่ยม ใส่อันนี้เนาะ เฮ้ย อ้าว ยังไงดีวะ บอกนี้โอ้โหถล่มทลาย กลับได้ไหมโอ้โหไม่ยังได้ครับยังไหว ยังได้อยู่ อ๋อขุด อยากจะเจอ spawn skeleton โอ้แหลกจังวะแต่ที่เจอตอนนี้ก็ไม่ดี ปักทอดครับปักทอด มาเลยเนี่ยโอ้อุ้ยตัวทอง โอ้โหเจอทองแล้วเจอทองแล้ว เฮ้ยโยอุ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เล่นด้วยได้
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งมาอย่าพึ่งมา
โอเคไหม
อย่าพึ่งมาอย่าพึ่งมาอย่าพึ่งมาอย่าพึ่ง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอ้โหเกือบครับเมื่อกี้เกือบ
อ๋อ
เดี๋ยวสักครู่ก็แป๊บ ก็ต้องขออภัยนะครับที่เมื่อกี้ต้องตัดคลิปอีกรอบครับเผื่อว่ามีเพื่อนน้องมาเล่นด้วยครับเห็นชื่อไหมครับนี่ครับชื่อ เมื่อกี้ผมบอกว่าเห็นทองปุ๊บมันก็สนใจครับมันก็เกาะให้กูเล่นด้วยให้กูเล่นด้วยอย่างนี้ครับ ซึ่งเข้ามาแต่ชื่อครับตอนนี้ครับแต่ตัวจริงๆยังไม่เข้ามาครับ ซึ่งเราก็ ยังไงดี เฮ้ยแหลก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 
แหมมาแล้ว
แต่มันก็มาแล้วครับอู้แหลกจังวะ
แล้วเป็นไงนะ
โอ้โหโคตรแหลกนะครับเมื่อกี้นี้ครับโอ้โหมันเปิดเน็ตโอ้โหโคตรแหลกอ่ะ
นี่ละ
เฮ้ยลงมาครับ pickaxe อะไรวะ pickaxe เหล็กมาด้วยนะเว้ย เอามาสักอันหนึ่ง
เล่นด้วยกันใช่ไหม
อย่าลืมนะ pickaxe เหล็กอันหนึ่งอันนะ โอ้ย โอ้โหแหลกมากเลยแหลกมากเลย
หลายขี้อะไรมึงดูนี่ตั้ง26นะ
เมื่อกี้นี้มันแหลกอะ
แม่
เฮ้ยนา
แม่
เล่นแทนก่อนดิ
ทำไม
ยกพัดลมมาก่อน
ก็ตัดคลิปดิ ไม่ต้อง นี่กูต้องไหนกูทำไม่เป็นป่ะ กูทำไม่เป็นป่ะ
ให้มึงเล่นแทนกู
ไม่รู้กูไม่สน มากูแต่หน้าจอให้ เอายางอีกนะ
มาแล้วครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ครับผมก็ เมื่อสักครู่นี้ก็ไป ยกพัดลมมาครับเพราะมันร้อนครับเมื่อกี้ครับ ร้อนมาก
อ้าว หาย
อะไรหาย
ตัวเอ็มหาย
นี่ครับอยู่นี่โอ้โห เมื่อกี้ตกใจหมดเลยครับโอ้โหอันนี้อยู่ตัวเองหาย มันหายไปไหน โอ้โหโชคดีครับที่ตาผมดีเมื่อสักครู่นี้ผมเกือบจะกดออกแล้ว
มันกลับมาแล้ว
ตรงนี้ก็เข้าเล่นกันเป็น3คนแล้วครับ นะครับเห็นชื่อครับเห็นชื่อครับ
เฮ้ยมันมา
เห็นชื่อครับแถวเมาส์ผมนะครับ เฮ้ยเสียงซอมบี้ซอมบี้อยู่ไหนซอมบี้อยู่ไหน เฮ้ย
น่าจะเช้าหรือตอนมืดอ่ะ อาจจะอือตอนมืดนอนปะ
เราอยู่ข้างล่างเฮ้ย
ที่เตียงหาย
มายังไงนะ
ต้องครับแอปอยู่
ที่เตียงหาย
เฮ้ยไอ้ส่วนลาเพชรนี่เราจะยังไม่ขุดนะครับ เราจะรอให้ได้อะไรวะ
ลาพิษไอ้สารใช่ลาพิษ
หนึ่ง สอง
เฮ้ยซอมบี้โอ้โหนึกว่า creeper เขาเมื่อกี้เห็นหัวเขียวๆเหมือนกัน ตกใจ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 โอ้ตกใจตกใจโอ้อย่าแหลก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 ขอร้องขอร้องชุดเกราะไม่มีใส่ โอ้โห เฮ้ยกำลังเสริมมาเร็วดิ
มีเขาเรียกว่าอะไรนะ ฮะ
อะไรล่ะ
มี โต๊ะคราฟไหม ไม่มี
มาอีกแล้วมันมาอีกแล้วมันมาอีกตัวเงี้ย
กูจะได้เตรียมไม้ไปด้วย
ไม่มี
กูไม้มากี่อันโต๊ะคราฟหนึ่งอันนะ
มีไหม มีโอ้โหมีสไปเดอร์แมน
โอ้โหเตียงนอนมีสี่เลยวะ
สไปเดอร์แมน
ใครไม่รู้ครับ
มึงอะไรจะใคร
กูเนี่ย
อืม
เผื่อแทนมาเล่นด้วยไง นี่มามีอีกไหม
ไหนกูไม่เห็นทำเลย
มีอีกไหม
ไม่มีไฟ ไม่มีไฟ
มาตันแล้วอ่ะ ไม่กลัวแล้วนะครับตอนนี้เฮ้ยยังมีหลายทางอยู่ว่ะ
เออกระตุก
เห็นยังเห็นยัง
โดด
เห็นทองยัง
เห็นละ
มันลงเสริม
ขุดเลยขุดเลยขุดทองเลยขุดทองเลย
มา
โอ้แหลกจังวะ
ค่ะ เอ้ยกูดูแล้วมันคล้ายๆเหล็กว่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวกูไปจัดการเอง
นี่ลาบิ
เฮ้ยระวังซอมบี้นะเว้ยเฮ้ย
อุ้ย
เออ
เมื่อกี้เสียงแห่แห่อยู่
กูก็ได้ยิน เลยเหล็กมาสองอัน
แล้วพี่จะเพิ่งขุดนะโอ้เหลือกี่ก้อนเนี่ย1 2 3
ไอ้เคมึงมาตังไม่บอกกู
ไปอีกทางหนึ่ง
เดี๋ยวมีคน
อ๋อ
4 5 6ก้อนเลย6ก้อนก้อนกับเอาก้อนคุ้มเอา
ของ ไม่จำเป็นหรอก
จะเป็นสิเผื่อเราต้องใช้แอปเปิล
นี่ไงพิษเนี่ยข้างบน
มีเยอะนี่วะ เฮ้ยท็อตหมดยังวะวันนี้ท็อตหมดยัง
เอ้ยของเพียบเลย
ไหน
มาดู
เดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บครับท็อตเราต้องใช้ท็อต
อยู่ ตรงไหนนะ
ประมาณ 32
ตึกมั้ยล่ะ
ถังน้ำนี่เอามาทำไมเอามาเผื่อไว้
ผ่าน
เผื่อเจอลาวาไง เสียงโอ้เห็นน้ำเป็นซอมบี้โอ้โห
มีทองอยู่นะ
หลอนแล้วเราหลอนแล้ว ปักไว้ก่อนปักไว้ก่อน
เอ๊ะ เหมือนไม่อยู่ไอ้นาเข้าไปแล้วว่ะวิทองเจ็บเทียบเลย
ปักไว้ก่อน ไหนนะ
สี่ก้อน
โอ้โห เฮ้ยเอ้ยอย่าเพิ่งตกน้ำดิอย่าเพิ่งตกมีอะไรไหมมีอะไรอยู่ไหมเนี่ย
ไม่มีอะไรไม่อยู่ที่ไหน
เฮ้ยนะซอมบี้นะ
ลองมึง
ไหน ลงไป
ผมช่วยด้วยโอ้แหลกความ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 แหลกทำให้กูตายได้
ไม่ใช่
มึงตายยัง
ไม่เหรอ ไม่เห็นเลย
ตายเป็นไงล่ะ
กูอยู่ข้างๆกูนี่เอง
ไม่ใช่เกี่ยวกูเลย
เป็นไงล่ะ โอ้ โห โอ้โห
อุ้ยเดี๋ยวเลยตั้งไม่ยุ่งนะ
นายซิกิตัน
อยู่นี่ พี่กระโดด
โยโย่เราจะไปพร้อมกันเนาะ
โอเคไปเลยเล็ก
มันเล็งธนูแล้วมันเล็งธนูแล้ว
โอเค
ก็ตายตายตายโอ้โหคงเร็ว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 
โอ้ โอ้
ไม่มีนี่หว่า
จะแหลกดีตายยังว่าตายแล้ว
ตายแล้ว
ไม่มีเตียงแมงมุม
ไม่เสียวแมงมุมว่ะ ไม่มีทางการ
สำหรับคลิปนี้ก็สงสัยต้องพอแค่นี้นะครับแต่พวกผมจะเล่นต่อครับแต่คลิปต้องอัดจบแค่นี้ครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยครับสวัสดีครับ
อ้าว